ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถยนต์ฟ้าใส คลิปนี้ขอนำทุกท่านมาชมรถนิสสันบิ๊กเอ็มรถปี 96 เป็นรถที่เจ้าของใช้งานปกติทุกวันค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆ ขับดีมาก เจ้าของเสนอขายในราคา 65,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี ไม่ไอไม่ดัน เข้าเกียร์นิ่มๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีมาก คัสซีสวย วิ่งทางไกลได้สบาย สีสันภายนอก 70% ล้อแม็กดอกยางเหลือเยอะใช้ได้ยาวๆ ภายในสะอาดพวงมาลัยพาวเวอร์กระจกมือหมุนปรับขึ้นลงได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วคัน อุปกรณ์ทุกชิ้นไม่มีชำรุดเสียหายใดๆค่ะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานค้าขาย บรรทุกสิ่งของต่างๆ ทนทานประหยัดน้ำมัน เอกสารครบพร้อมโอน สนใจโทรที่เบอร์ 0632619544 ดูรถได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ต่างจังหวัดส่งได้ค่ะ คิดตามระยะทาง ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะคะ มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรี แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ความปรารถนาดีจากช่องรถยนต์ฟ้าใสค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้เตือนให้ท่านก่อนใคร พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ